สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเอ่อ การ ชุมนุมของ เอ่อไทยนะครับที่ต่อต้านเขมรนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาว่าไม่เชื่อว่าพรรคส้มจะแลนสไลด์นะครับก็ไม่แลนสไลด์ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแอดมินก็ไม่ใช่ เสื้อสีส้มนะครับ ไม่ได้เชียร์นะครับ ก็ไปไป แล้วแต่เขานะครับเขาทำได้ก็ก็ยินดีถ้าเขาทำไม่ได้ก็ ก็แล้วแต่เขาแต่จริงๆแล้วก็กำลังมีความนิยม พรรคนี้เพิ่มขึ้นมาจากการที่พรรค ไอ้นี่นะครับพรรคเพื่อไทยนี่ drop ลงไปนี่แหละครับเพราะมีปัญหา ของเขาเองนั่นแหละครับทำให้พรรคส้มนี่ก็โดดเด่นขึ้นมานะครับถึงแม้ว่า เขาจะ อนาคตจะได้เป็นนายกหรือเป็นรัฐบาลหรือไม่ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับแอดมินนะเป็นเรื่องของเขานะครับ เข้าใจด้วยนะครับว่าแอดมินไม่ใช่เสื้อสีส้มนะครับอาจารย์หายไปไหนมา ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับอยู่ที่นี่แหละครับ แต่ก็ออกคลิป นานนานๆออกทีหนึ่งเพราะเพราะว่า มันถอดใจนะครับเพราะว่าทำไปแล้วก็ไม่ได้เงินสักทีนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้สักบาทนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า จะเน้นไปอะไรนักหนาก็ในเมื่อตัวเองก็ ไปไม่ถึงไหนเลยนะครับเพราะว่า เอฟ ซี น้อยนะครับ นี่แหละคือสภาพที่เป็นอยู่นะครับถ้าอยากให้มีกำลังใจก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้ด้วยนะครับเยอะๆนะครับ จะได้ มีโฆษณาเข้าแล้วก็ จะมีกำลังใจที่จะทำลงเยอะๆหน่อยนะครับ วันนี้ ก็จะพูดถึงเรื่องนั้นก่อนนะครับเรื่องที่ข่าว ข่าวเกี่ยวกับนาย ฮุนเซน กับรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยแหละครับก็ว่ามาแล้วสองคลิปนะครับเกี่ยวกับข่าว ของท็อป นิวนะครับท็อปนิวแล้วก็ ไทยรัฐทีวี วันนี้ก็จะเอาข่าวของ คุณสรยุทธ์มาให้ดูด้วยนะครับสรยุทธ์คุยกับคุณวิโรจน์นะครับ อยากให้ดูตรงนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ยุทธก็สวัสดีครับคุณตูนครับผมผมวิโรจน์ครับ
ค่ะ
เอ่อขณะนี้มันลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องระหว่างประเทศ รวมถึงเรื่องในประเทศด้วยเนี่ย อาคุณวิโรจน์เมื่อคืนนี้โพสต์เรื่องอ่ะเกี่ยวกับฮุนเซน
ครับ
อ่าต้องการจะสื่อความหมายอะไรครับ
คืออย่างนี้ครับผมว่าณวันนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เขามีความขัดแย้งกันระหว่างสองประเทศเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่เวลาการปะทะกันประเทศหนึ่งก็จะปล่อยแล้วปล่อยขีปนาวุธบ้างปล่อยโดรนสังหารบ้าง
ครับ
แต่ คุณดูรัฐบาลกัมพูชาโดยฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต
อืม
ปล่อยคลิปทุกวันปล่อยคอนเทนต์ทุกวัน
ครับ อืม
แล้ว ผมก็อยากให้ชวนทุกคนนะครับมาตระหนักว่าสิ่งที่ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตต้องการคืออะไร
อืม
ก็ต้องการที่จะปลุกปั่นถูกไหมครับ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่คลิปที่จะบอกว่าเขาจะแฉว่าคุณทักษิณนะครับคิดแผนร้ายอะไร
อืม
หมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างไรนะครับแต่ก่อนหน้านั้นมีการโพสต์อะไรอีกฮะโพสต์ชื่นชมพลเอกประยุทธ์อีกซึ่ง
อืม อืม
รู้อยู่แล้วว่าพลเอกประยุทธ์ก็มีที่มาจากการทำรัฐประหารถูกไหม
อืม
แล้วก็คนที่ชื่นชมพลเอกประยุทธ์ก็มีความเกลียดชังนะครับคุณทักษิณนะครับอยู่ในใจอยู่แล้วถูกไหม
อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีการโพสต์ว่าอะไรว่าภายในสามเดือนจะมีการเปลี่ยนเขารู้ด้วยซ้ำไปว่าจะเปลี่ยนเป็นใครจริงๆผมว่าไม่รู้หรอก
เปลี่ยนนายกอ่ะ เออ
นะฮะ
เออ
แล้วก็มีการปล่อยภาพนะครับบ้านพักที่คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณเคยไปอยู่ก็จงใจสื่อสารกับทางนายกว่าอ่ามันมีกล้องนะมันอาจจะมีคลิปเสียงมันมีเครื่องบันทึกเสียงนะ
อืม อืม
นะครับก็เขาผมบอกนะว่าตอนนี้ทางท่านนายกก็เป็นเหมือนหุ่นคุณไสยที่ถูกคุณเซนเนี่ยนะครับก็ทำของเขมรใส่นะครับทำคุณไสยเติมของทุกวัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ปลุกปั่นทุกวันนะครับ
อืม
ดังนั้นผมคิดว่า สำหรับผมนะผมคิดว่า ยักไหล่เลยปล่อยมาเลย นะ
อืม
อย่าพูดเยอะนะครับก็ปล่อยมาเลยนะครับก็อยากรู้เหมือนกันแล้วผมอย่างนี้
อืม
สมมติถ้าอยู่ดีมีแต่เสียงของคุณเซนเนาะ
อืม
ยืนยันนะครับเสียงของคุณเซนการกล่าวหาของคุณเซนไม่ใช่หลักฐานจะไปเอาผิดคุณทักษิณนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็มีนักร้องนะครับพอคุณเซนให้สัมภาษณ์อะไรก็ไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ต้นทุเรียนอินโดเตี้ย เป็นพันธุ์ทุเรียนที่ได้รับความสนใจและเป็นที่นิยมในหมู่เกษตรกรชาวไทยในช่วง
โฆษณาเข้า
นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็มีนักร้องนะครับพอคุณเซนให้สัมภาษณ์อะไรก็ไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อืม
แล้วอย่างนี้ผมกังวลด้วยซ้ำไปว่าอะไรรู้ไหมสมมติอยู่ดีวันนี้คุณเซนอยู่ดีออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าโอเคได้รับข้อเสนอบางอย่างที่
อืม
พอใจแล้วไม่ปล่อยแล้วทั้งที่จริงๆแล้วทางฝั่งไทยไม่มีใครไปหยิบยื่น
อืม อืม
ผลประโยชน์หรือข้อเสนออะไรให้กับเขาเลยนะมันก็จะสร้างความหวาดระแวงในตัว
อืม
นายกรัฐมนตรีอีกถูกไหมฮะ
อืม
เนี่ยมันก็จะเนี่ยนี่คือเป้าประสงค์ของเขาอะนะครับอืม
อืม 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 คือเขากำลังเดินเกมการเมืองระหว่างประเทศเต็มที่โดยการสร้างความแตกแยกในประเทศเราถูกไหม
ถูกต้องนะแต่คำถามคือเขาได้อะไรมากกว่าถูกไหม
เออ
เออคำถามที่ผมคิดว่าผมอยากจะชวนพี่ยุทธคุณตูแล้วก็ประชาชนทุกท่านคิดแบบว่า เออเขาคนคนนี้เนี่ยเขากว่าที่เขาจะได้อำนาจมาแล้วก็ยึดอำนาจมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับเขาหักเหลี่ยมโหดคนเขาหักหลังคนเขาเนรคุณคนนะครับหักหลังเพื่อนมาเยอะแยะไปหมดดังนั้นเนี่ยคนคนนี้ไม่มีคำว่าเพื่อน
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับถามว่าคุณเซน ต้องการอะไรอ่ะเบื้องต้นก็คือต้องการความนิยมทางการเมืองให้กับคุณมันเน็ตและก็ตระกูลฮุนนะครับให้
อืม อืม
อยู่ยั้งยืนยง ในกัมพูชาอีกต่อไปก็สร้างกระแสชาตินิยมสร้างกระแสคลั่งชาตินะครับเอาประชาชนฝั่งตัวเองมาเป็นเครื่องสังเวย
อืม อืม อืม
สองการตัดไฟตัดเน็ตตัดอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับคนกัมพูชา
อืม
ล้วนมาจากการตัดสินใจของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตทั้งสิ้นนะแต่
อืม
เขาได้กินรวบทรัพยากรใช่ไหมเขาได้ผูกขาดนะครับการขายไฟขายเน็ตขายอะไรต่อมีอะไรของเขาถูกไหม
ครับ อืม
คือสุดท้ายเขาได้ชาตินิยมแล้วเขาก็ได้เงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นด้วยถูกไหม
ได้ผลประโยชน์ด้วย
อันนี้คือนี่คือผมว่าประเด็นที่หนึ่งเนาะ
อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าเขาคง
ยาวนะครับให้ดูแค่นี้ เพราะว่าอาการที่จะเอา ของคนอื่นมามากๆก็ไม่ได้นะครับ ก็สรุปได้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ มันไม่ใช่ปัญหาระหว่างชาตินะครับ ไม่ใช่ปัญหาระหว่างชาติไทยกับชาติเขมรกำลังจะรบกันกำลังจะตีกันนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับที่ดูๆอยู่เนี่ยที่เราไปประท้วงกันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวานนี้แหละครับ หรือว่าที่เขมรว่ามาอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่ปัญหาระหว่างชาตินะครับเรากำลังเป็นประชาชนกำลังเป็นเครื่องมือนะครับ เป็นทั้งทั้งสองประเทศนะครับทั้งเขมรทั้งไทยนี่นะครับเป็นเครื่องมือที่เขาทะเลาะกัน ระหว่างตระกูลสองตระกูลนี่แหละครับก็คือตระกูลฮุนเซนกับตระกูลชินวัตรนี่แหละครับ ขาดผลประโยชน์กันสองตระกูลนี้ขัดผลประโยชน์กัน ทะเลาะกัน ว่ากันไปว่ากันมา แต่เอาประเทศชาติของแต่ละประเทศเนี่ย มาเป็นร่วมเป็นคู่ขัดแย้งด้วยนะครับ เขาขาดผลประโยชน์กันนะครับที่ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนที่นายกอุ๊งอิ๊งคุยโทรศัพท์กับนายฮุนเซนเนี่ย เขาเสียผลประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์ที่เขาเสียก็คือ การโทรคมนาคมนี่แหละครับ เรื่องการไอ้เน็ต เน็ตของ ตระกูลชินวัตรเนี่ย ก็คือ เอ ไอ เอส เนี่ยแหละครับ ถูกตัดนะครับถูกนายฮุนเซนตัดนายฮุนเซนเนี่ยมีของนายนะครับของไอ้ ฝั่งกัมพูชานี่ก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ มาแย่งกันแย่งลูกค้ากันระหว่าง เอ ไอ เอส ของตระกูลชินวัตรกับ ของนายฮุนเซนเนี่ยแหละแย่ง สัญญาณกันอยู่นะครับ พอไทยขู่ว่าจะตัดเน็ต เขาก็เลยรีบลงมือตัดก่อนเลยนะครับ นายฮุนเซนก็ตัดก่อนเลยว่าจะตัดใช่ไหมฉันตัดก่อนนะครับตัดเพื่อที่จะให้ไม่ให้มี เอ ไอ เอส ในกัมพูชา แล้ว ไอ้ สัญญาณเน็ตของเขมรก็ต้องมาเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีคนไทยไปเกี่ยวนะครับ ผลประโยชน์ ก็เต็มที่นะครับ ในเรื่องแบบนี้นะครับ ผลประโยชน์ของนายฮุนเซนได้รับเต็มๆนะครับไม่มีคู่แข่งอีกแล้วนะครับก็รวยเอารวยเอาสถานเดียวนะครับ แต่ คนเดือดร้อนคือใครก็คือตระกูลชินวัตรนะครับ ตระกูลชินวัตรนี่เมื่อเขาโดนตัดใช่ไหมเอ้ยลุงจะให้อะไรจะให้จะ ต้องลุงต้องการอะไรจะให้ทุกอย่างเนี่ย คือที่พูดแบบนี้คือไม่ต้องการให้ตัดเน็ตนะครับ ไม่ต้องการให้เน็ตของ เอ เอส นี่แหละครับ จะต้องการอะไรจะให้ทุกอย่างเอาประเทศชาติไปขายนะครับ เอาประเทศชาติไปขายเพื่อแลกกับผลประโยชน์ตัวเองนี่แหละคือปัญหาปัญหาระหว่าง ที่เกิดขึ้น สองตระกูลนี่แหละครับตระกูล ฮุนเซนกับตระกูลชินวัตรนี่แหละครับ มันก็เลยโยงมาถึงระดับของชาติเลยพอพูดอย่างนี้มันขายชาติใช่ไหมขายชาติประเทศคนไทยก็เลยไม่ยอมก็เลยไปประท้วงกันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นแหละเมื่อวานนี้นะครับ ไล่นายกออกนะครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนนายฮุนเซนก็โกรธต่อนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เอาแฉมาแฉเอาคลิปมาแฉแล้ว ยังไม่พอใจพอ พอการที่ฮุนเซนเอาชื่อมาแฉแล้วไอ้ นาย ฝ่ายอุ้งอิงนะครับฝ่ายนั้นก็ประกาศออกมาบอกว่า จะต่อไปนี้จะร่วมมือกับอเมริกานะครับ ร่วมมือกับต่างชาติ ปราบคอลเซ็นเตอร์นะ นี่แหละคือเดือดร้อนสุดๆเลยนะครับปราบคอลเซ็นเตอร์นี่ก็เพราะรายได้หลักของเขาอยู่ที่นี่นะครับ รายได้ของนายฮุนเซนอยู่ที่นี่ นี่คือข่าวนะครับ ข่าวว่าจะปราบคอลเซ็นเตอร์ร่วมกับอเมริกานี่มีจริงๆนะครับอเมริกามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ของเขาเนี่ย นะครับก็จะร่วมมือกับอเมริกานะครับ
พอจบ จากที่อ่าวไทยเสร็จคราวนี้นายกอิงไม่หยุดแค่นั้น
ค่ะ
ไปพบกับทูตสหรัฐนะครับ เนื่องในงานฉลองวันชาติสหรัฐครบรอบ สองร้อยสี่สิบเก้า ปี ปรากฏว่าทางทูตสหรัฐเนี่ยก็ประกาศชัดเลยนะครับว่าพร้อมสนับสนุนไทยในการปราบแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ช่วงนี้เดี๋ยวชมคลิปทูตสหรัฐครับ
Tonight, we also celebrate our partnership with Thailand, our first and oldest friend in Asia. Over the years, we have stood shoulder
ภาษาอังกฤษนะครับถ้า ยาวไปก็ไม่ดีเพราะว่าแปลไม่ออกนะครับ ก็สรุปได้ว่า คุณแพทองธารนี่นะครับ ก็ร่วมมือกับสหรัฐปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปราบ อาชญากรข้ามชาตินี่แหละครับนี่แหละคือความเดือดร้อนหนักของของฝั่งเขมรนะครับ ฝั่งเขมรก็รายได้หลักของเขานะครับของนายฮุนเซนนี่แหละครับ อ่าเพราะฉะนั้นไปปราบอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ไม่ได้สิ นี่แหละคือเขาบอกว่าเออจะแฉตระกูลนี้ว่าหมิ่นพระบรมเดชาอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีหรอกครับไม่ได้อัดเอาไว้นะครับ ว่าไปเฉยๆหรอกครับ ที่ผ่านมาที่บอกว่าจะเอา หลักฐานมาแฉว่าไอ้ อดีตนายกของไทยนี่หมิ่นพระบรมเดชาไม่มีนะครับเรื่องอะไรกันคุยกันนี่จะเอาไปไปอัดเสียงเอาไว้นะครับก็อัดเสียงเฉพาะไอ้โทรศัพท์นี่แหละครับอัดได้นะครับ แต่คุยกันธรรมดาไม่มีใครมา ตั้งท่าที่จะอัดหรอกครับแต่ก็ครู ครูว่าอย่างนั้นล่ะครูว่าไม่มีนะครับ แต่ก็ขู่เพื่อที่จะให้แอบ ฝั่งนี้ตกใจไง แต่แต่เขาไม่รู้ว่าเขาตกใจหรือไม่นะครับแต่ประชาชนนี่เดือดร้อนประชาชนไทยนี่เดือดร้อนไป ประท้วงนะครับขับไล่นายกนะครับ ขับไล่นายกอะไรต่างๆนานา จริงๆแล้ว มันเป็นการฉวยโอกาสของประชาชนมากกว่านะครับเพราะว่า ศัตรูของตระกูลนี้ก็มีมากมายนะครับอย่างเช่น คุณสนธิลิ้มทองกุลอย่างเงี้ย คุณ ไออะไรจตุพรพรหมพันธ์อย่างเงี้ย เพราะว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ถูก พรรคเพื่อไทยหักหลังนะครับ จากการที่เป็นม็อบของเสื้อแดงเป็นหัวหน้าม็อบเสื้อแดง ก็ผิดหวังนะครับผิดหวังว่า ถูกหักหลังก็เลย ต้อง ต้องไม่ไม่สนับสนุนพรรคนี้อีกต่อไปก็เลยมาเป็นฝ่ายตรงข้าม จากการที่เคยเชียร์กลายเป็นด่านั่นแหละครับอันนี้คุณจตุพร ส่วนคุณสนธินี่ก็ เคยขับไล่นายกทักษิณสมัยพรรคเพื่อไทยนะครับ พรรค พรรคไทยรักไทยนะครับสมัยนั้น คุณสนธินี่ก็ ไล่นายกทักษิณปัจจุบันนี้ก็มาก็ต้องมาไล่ นายกอุ๊งอิ๊งต่อนั่นแหละครับ ไล่พ่อแล้วมาไล่ลูกต่อ มันก็เป็นความขัดแย้งเดิมนะครับของคุณสนธินะครับก็เกลียดเขมรด้วยนะครับเพราะว่าเขมรนี่เอาของเขาเอาเขาไปทำคุณไสยนะครับ เขมรนี่เอาคุณแม่ทัพภาคสองนะครับไปทำคุณไสยนะก็ทำรูปชัดเจนเลยนะครับกับรูปคุณสนธิลิ้มทองกุลนี่แหละครับมาทำคุณไสยแต่เขาก็ไม่กลัวหรอกครับ คุณไสยนี่ก็ปราบได้ด้วย พุทธคุณนะครับ คุณไสยทำอะไรพุทธคุณไม่ได้นะครับจริงๆแล้ว ทางสองคนนี้เขาก็ไม่กลัวนะคุณ เขาก็ปฏิบัติธรรม มีพุทธคุณมีความ ขลังอยู่ในตัวนะครับ ทั้งแม่ทัพภาคสองทั้งคุณสนธินี่แหละครับเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับก็ไม่เขาไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับทำมาคนที่ทำถ้าทำไม่เสร็จสำเร็จมันก็จะเข้าตัวเองนั่นแหละครับก็เหมือนคราวที่แล้วที่ไปถอนคำ สาปพระเจ้า สุริยวรมันที่หนึ่งแล้วโดนฟ้าผ่านั่นแหละครับ ถ้าทำไม่สำเร็จมันก็จะเข้าตัวนั่นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีคนไทยคนไหนกลัวหรอกครับเขมรจะทำตามเชิญจะทำเกียรติใครทำทำทำเลยเชิญถ้าคนนั้นมีคุณธรรม เขาไม่กลัวนะครับ อืม อ่าก็ก็ก็รู้ผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่ฟ้าผ่าครั้งนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นจากเพราะเขมรไปทำการแก้คำสาปนั่นแหละครับ เมื่อไอ้การแก้คำสาปไม่ได้ผลผลร้ายก็จะขึ้นกับตัวเองพออันนี้มาสาปเองมาแช่งแม่ทัพภาคสองมาแช่งคุณ สนธิลิ้มทองกุลเนี่ย ก็ทำไปนะครับเพราะว่า ก็แล้วแต่สะดวกนะครับเห็นจะทำอะไรก็ทำแต่ บอกว่าคนไทยไม่กลัวนะครับบอกว่าตรงๆว่าคนไทยไม่กลัวในเรื่องไสยศาสตร์ในเรื่อง การทำมนต์ดำนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าคนไทยก็ เรียกว่าเป็นที่หนึ่งเหมือนกันเรื่องไสยศาสตร์นี่แหละครับ สังเกตดูนะครับว่า ในประเทศไทยเนี่ย พระเครื่องดังๆก็มีแต่ในประเทศไทยนี่แหละครับ พระเครื่องในเขมรไม่มีเลยนะครับมีแต่อีหง่างมีแต่ ของ อะไร ของของที่เป็นไสยศาสตร์ทางมนต์ดำนั่นแหละครับ ไม่ใช่สายขาวไม่ใช่สายพุทธคุณนะครับของเขมรก็ดังไปทางนั้นนะครับ แต่แอดมินก็ไปอยู่แถบอีสานใต้นานนะครับแต่ไม่เคยมาหยิบฉวยมาใช้หรอกครับของเขมรเนี่ย เพราะไม่ชอบนะครับ อ่าไม่ชอบเพราะว่า ไม่ใช่พุทธคุณนะครับแต่พระเครื่องนี่ชอบพระเครื่องของไทยเนี่ย ชอบนะครับสะสมไปเยอะเหมือนกันนะครับนี่แหละคือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเขมรเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนั่นแหละครับตระกูล ฮุนเซน ทำทุกอย่างนี่เพราะว่าทะเลาะกับตระกูลชินวัตร ที่เป็นอยู่เนี่ยทะเลาะกับตระกูลชินวัตรเพราะเขาเสียประโยชน์ผลประโยชน์ไง เสียประโยชน์ที่หนึ่งก็คือ สัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณเน็ตเนี่ย เมื่อ ไอ้ตระกูล ชินวัตร บอกว่าจะตัด เขาก็ตัดก่อนเลยเพราะว่าได้เขาได้ผลประโยชน์อยู่แล้วจะได้ไม่มีคู่แข่งนะครับ อ่าเพราะว่าอันที่สองนี่ก็คือ จะโต้หนักด้วยการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร่วมกับอาสารัฐนี่แหละครับก็หลักฐานก็ให้ดูนี่แหละครับ อันนี้ก็เดือดร้อนหนักเพราะว่าเป็นรายได้หลักของเขานะครับ จริงๆแล้วก็ เเคยดู ดูข่าวซีทรูนะครับ เคยไปดูแล้วนะครับเขาไปที่บ่อน ที่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเขมรเขาไปนะก็มีทหารของเขมร ทหารตำรวจของเขมรปกป้องกลุ่มคนเหล่านี้ไว้เข้มแข็งนะครับก็แสดงว่า เขามี ส่วนได้ส่วนเสียในแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนนะครับ นี่แหละคือเครื่องเดือดร้อนของนาย ฮุนเซนที่เป็นอยู่เขาเสียผลประโยชน์เขาจึงมา ต่อต้าน ศัตรูของเขานะครับใครที่เสียผลประโยชน์ก็มีแม่ทัพภาคที่ ผู้ที่ขัดผลประโยชน์ของเขาคือแม่ทัพภาคที่สอง ที่ไปปิดด่านไปปิดคนไม่ให้ไปเล่นการพนันเล่นบ่อนคาสิโนนี่เดือดร้อนแน่นอนนะครับ เขาก็เลยมาทำคุณไสยมา นี่แหละครับมาทำอะไรมาต่อต้านนี่แหละครับ อันนี้ก็ ตระกูลชินวัตรเขาก็เคยเลี้ยงดูเคย มี ความสัมพันธ์กันมากมายเกี่ยวกับตระกูลนี้เคยช่วยให้ คุณยิ่งลักษณ์คุณอะไรหลบหนีนะครับในสมัยก่อนนี่ก็ไปพักที่เขมรก่อนแล้วก็ไปที่สิงคโปร์นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาก็ทวงบุญคุณมานะครับ มาผู้ที่เขามีบุญคุณแล้วมาหักหลังเขาเขาก็ว่ามาอย่างนั้น ก็สรุปแล้วก็คือความ ทะเลาะกันสองตระกูลนะครับ แต่เอาประเทศชาติ เข้ามาเดือดร้อนด้วยนะครับประชาชนคนเขมร คนกัมพูชาก็เดือดร้อนกันทั้งประเทศนะครับ เขาไม่อยากกลับ ก็ต้องกลับเพราะว่า เราเรียกให้ตัวกลับทั้งๆที่ไม่มีงานรองรับให้เขาได้ทำแทนนะครับเขากลับไปเขาก็รู้ตัวดีว่าไม่มีงานทำหรอก แต่เขาก็ต้องกลับเพราะว่า ประเทศไทยไม่ต้อนรับ เกลียดคนเขมรแล้ว ก็เลยอยู่ไม่ได้นะก็ต้องกลับไป <coughs> ก็อภัยนะครับ ประชาชนก็เดือดร้อนต้องกลับด่านทุกกลับแห่แหนกันกลับนะครับ ขนข้าวขนของอะไรกลับทุกวันนะครับทุกวันนี้จะไม่เหลือแล้วนะครับ ทั้งๆที่เขาก็อยากจะอยู่การค้าขายข้างชายแดน ก็ซบเซานะครับเพราะว่า ตลาดถูกปิดนะครับ ตลาดช่องจอมช่องสงามเนี่ย ช่องต่างๆเนี่ยถูกปิดหมดนะครับไม่ไม่เหลือ ประชาชนคนไทยก็เดือดร้อน ก็ส่วนหนึ่งก็เดือดร้อนเขมรก็เดือดร้อนเพราะ พ่อค้าแม่ค้าก็มีทั้งชาวไทยทั้งชาวเขมรก็เดือดร้อนกันทั้งแถวนะทั้งทั้งหมดนะครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราเป็นเครื่องมือ ของสองตระกูลนี้นะครับ สองตระกูลนี้ ตระกูลของฝ่ายเขมรกับฝ่ายไทยนี่แหละครับ แต่ประเทศชาติเดือดร้อนกันไปหมดเลย ไทยก็ไม่อยากให้ปิดด่านหรอกเพราะว่าถ้าปิดด่านแล้วมันก็จะ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ที่ตรงจุดนะครับ ปัญหาที่ตรงจุดก็คือ ตัวนายฮุนเซนเองนั่นแหละครับ ตัวนายฮุนเซนเองที่ก่อความ ขัดแย้ง ก่อความขัดแย้งขึ้นทุกวันนี้แหละครับ แล้ว ใครที่ผลขัดผลประโยชน์ของเขาเขาก็จะต้อง ปราบปรามต้อง นั่นให้หมดนะครับ ต้องกำจัดให้สิ้นหมดทุกวันนี้เขาก็ ไล่ล่า ผู้ที่มาลี้ภัยในประเทศไทยด้วยนะครับ ผู้ที่เห็นต่างเขาชาวเขมรนี่แหละครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ผู้เห็นต่างในประเทศกัมพูชานี่แหละครับที่มาอยู่ในในเขาก็มีคลิปนะครับของ นายฮุนเซน สั่งให้ไล่ล่าไม่ว่าจะเป็นหรือตายจับเป็นหรือจับตาย ที่มาหนีประเทศไทยอันนี้เขาคือก้าวก่ายเข้ามานะครับ ก็คือทำกันแล้วนะครับทำกันแล้วลงมือตลอดนะครับอย่างเช่นนายลิมกิมยานั่นแหละครับ ที่ ถูก ลอบ สังหารในประเทศไทยนี่แหละครับ นี่แหละก็คือแน่นอนว่าต้อง เกี่ยวกับการเมืองแน่นอนไม่ได้ อยู่ดีๆคนจะมา ประหารมาลอบสังหารกันโดยที่ ไม่เกี่ยวกับ อะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเดาออกนะครับว่าเป็นฝีมือใครนะครับ เขาก็เป็นแบบนี้แหละ คนไทยก็ ไม่พอใจนะครับเพราะมันเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทย คุณทะเลาะกันแล้วทำไมคุณต้องเอาประเทศไทยเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย มันเสียหายการท่องเที่ยวนะครับคุณมาทำแบบนี้ ประชาชนคนต่างชาติที่จะมาเที่ยวประเทศไทยก็ไม่อยากจะมาปัจจุบันนี้ก็ลดลงนะครับ ลดลงวะเพราะว่า สถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้แหละครับ ทำให้ ทีม ทำให้คนมาเที่ยว ในประเทศไทยเนี่ยลดลง ลดลงก็ นี่แหละครับคือ เขาไม่ได้คำนึงถึงว่าประเทศไทยเสียหายอย่างไรเดือดร้อนอย่างไรเขามาทำอย่างเงี้ย จึงไม่มีคนไทยคนไหนเลยไปชอบของตระกูลในในฮุนเซนนี่หรอกครับ ที่มาทำกับประเทศไทยแบบนี้ มันเสียหายนะครับ ที่เป็นอยู่เนี่ยที่เขาไปประชุมกันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิภูมินี่นะ ไม่ใช่ว่า เป็นเพราะไอ้ นายฮุนเซนคนเดียวหรอกครับ คือ เขา ก่อม็อบมันไม่เคยติดสักทีตั้งแต่ที่ที่ผ่านมานะครับ จากก่อม็อบ ว่ารัฐบาลนี่แหละครับต่อต้านรัฐบาลชุดนี้ไม่พอใจ นายสนธิลิ้มทองกุลก็เคยทำแล้วมันไม่ติดมันก่อไม่ติดคนมาร่วมมาเยอะนะครับ ก่อไม่ติดแต่พอ มีประเด็นนี้นะครับประเด็นรักชาติประเด็น สองชาติทะเลาะกันเนี่ย มันก่อติดนะครับมันก่อติดคนไปชุมนุมกันมากมายใน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวานนี้ก็ได้ฉวยโอกาสได้ด่า ตระกูลชินวัตรได้ ด่าพรรคเพื่อไทย ก็พอดีเลยนะครับพอดีเลย ทุกคนที่แค้นนะครับคนภาคใต้ก็ นั่งรถไฟกันมาเต็มอยู่นะครับภาคใต้ก็ เขาก็ไม่พอใจพรรคนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในภาคใต้นั้นนะ ไม่ได้มีพรรคเพื่อไทยไปลงนะครับในภาคใต้นี่ยากนะครับที่จะ ได้นะครับได้เสียงจากพรรคภาคใต้เพราะฉะนั้นเขาก็เกลียดคนภาคใต้นี่ก็เกลียด ตระกูลนี้อยู่แล้วนะครับก็ได้ใช้โอกาสก็มารวมตัวกัน ประชาชนก็ คือมันเป็นความ ที่ไปประชุมไปชุมนุมกันเมื่อวานนี้ เป็นเรื่องเดิมนั่นแหละครับ เป็นเรื่องเดิมที่เขาทะเลาะกันกับ พรรคนี้นะครับพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ เป็นเรื่องเดิมตั้งแต่สมัย อะไรกปสอะไรของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั่นแหละครับ เขาก็เกลียดอยู่แล้วก็ได้ฉวยโอกาสนี้มาเลยนะครับ ส่วนนายสนธินี่ก็แน่นอนเขาก็ ทะเลาะกันกับทักษิณตั้งแต่สมัย พรรคไทยรักไทยแล้วนะครับส่วนนายณัฐวุฒิ ก็ เกลียดทักษิณเพราะว่า หักหลังเขานั่นแหละครับ หักหลังเขาหักหลังยังไงก็ไม่ขอ ไปยุ่งไปเกี่ยวนะครับเขาก็ถือว่า เขาผิดหวังนะเขาติดคุกห้าครั้งก็ไม่เคยช่วยเขาเลยเขาก็เลย ไม่เป็นมิตรด้วยไม่ไม่ทำงานเพื่อทักษิณอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น เขาแค้นกันเป็นแบบนี้ละเป็นความแค้น ส่วนตัวทั้งสิ้น แต่คนในชาติไทยเนี่ยฉวยโอกาสที่จะแสดงสัญลักษณ์ แสดง ความรักชาติออกมาในจังหวะนี้พอดีนะครับ นี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็เอาธงชาติเอาอะไรไป แสดงตัวในวันนี้ เพื่อรวมพลังว่าไทย รักชาติก็ไม่แพ้เขมรนะครับมีรักชาติมากมายนะครับ ก็แสดงตัวสู้กันนี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นปัญหาทั้ง หลายทั้งผลทั้งมวลนี้ มันเกิดจากตระกูลสองตระกูลแต่ดึง ชาติเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก็ให้รับรู้ตรงนั้นนะครับคือใครที่เห็นต่างยังไงก็ว่ามานะครับใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม ด้วยให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ